ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน ในช่วงแลงๆ เพิ่งเข้ากะมาพี่น้อง เข้ากะมากะ เคลียร์การเคลียร์งานแล้วก็ มีเวลาว่างก็ สิมา ลงคลิปตาม เอฟ ซี เรียกร้องเนาะ สูตรมาลงสูตรสี่ทิศพี่น้อง ก็ ลองเบิ่ง เพิ่งออก ช่องที่แรก แต่ก่อนก็ เอาไว้นั่งเบิ่งซื่อๆคิดว่ามัน สิบ่เข้า โอ้ถ้ามันเข้ายาวเข้าตลอดก็ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือสิดี ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บ่มีไผรู้ ก็ มานั่งสังเกตตั้งแต่ ตั้งแต่ เก้าสามพี่น้อง สูตรน่ะมันมีแต่โดนอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอามาเฮ็ดพี่น้อง บัดนี้ มันเป็นรอบของ รอบของปีหรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้องมันมีแต่โดนได้สูตรนี้ ผมก็เอามาเฮ็ดมาเฮ็ดลองเบิ่งมาไล่เบิ่ง มันเอ้าปีนี้มันก็ คือจั่งเข้าอะนะ แต่ว่า งวดต่อไปก็จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องแต่ว่าเข้ามานี่ที่เห็นๆนี่ สอง งวดนั้นก็เข้าเด้พี่น้องงวดที่ว่ามันออก งวดที่ว่าออกหนึ่งหกอะนะ หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนั่นน่ะ ก็เข้าที่หนึ่งหกพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ย้อนไกลปานนั้นแต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งแล้วเข้า บัดนี้ก็ ก็เลยมานั่งเบิ่ง ว่างวดสามเก้า เก้าสาม ก็บ่คิดดอกว่ามันสิเข้า บัดนี้ ถ้างวดนั้นน่ะ งวดนั้นเซียนเฮ็ดได้ เลขล่างอะ เก้าสามคือกันแม่นบ่พี่น้องงวดนั้น เซียนก็ไปซื้อแต่อัน ซื้อแต่ล่างเก้าสามซื้อบักหลายเลยพี่น้อง ล่างอย่างเดียว บัดนี้บ่ได้เล็งใส่ตัวนี้ว่ามันเป็นบน บนอีหลีพี่น้องอันนี้ตัวนี้บนอีหลีเลย ตามที่เบิ่งสองงวดมันสิเป็นบนอีหลีเลย บาดนี้เลขออกมาพี่น้อง เก้าสาม ห้าเก้าสาม บนอีหลีตัวนั้นเข้าเป๊ะเลยพี่น้อง ก็เลยว่ามันเอ๊ะเอามันก็เข้า แต่ว่ามันมันบ่มีสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีสองตัว บัดนี้ไป ดึกตาราง หงายเงือกพี่น้อง โอ้ย ซื้อ แบบบ่ได้กลับเลย หงายเงือก ก็เลยว่าบ้า งวดหน้าสิลองลองเบิ่งว่าซั่นงวดออกเมื่อกี้นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลย ถึงงวด ถึงฮอดงวดนี้แล้วก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งอีก มันเป็นเลขสี่ตัวเนาะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งมันก็บ่เบิดหลาย เราก็มาลองเบิ่ง นี่เว้าให้ฟังก่อนเนาะเดี๋ยวสิบ่เข้าใจ เว้าท่าเวลาล่ะ บัดนี้มาลองเบิ่งเฮ็ดแล้ว มันได้เลขอีหยังเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษแล้วให้เบิ่งจัก สอง สองงวดเนาะ ว่ามันเลขมันอยู่ลักษณะแบบใด บัดนี้มาเฮ็ดเบิ่ง มันก็ได้ งวดที่ออกสี่ศูนย์เมื่อกี้นี่ มันก็ได้ ได้หก ได้ได้หกได้เจ็ดได้ เอ้ยได้สี่ได้เจ็ด ได้หกได้ศูนย์ บัดนี้จับไปจับมา มันก็ได้แค่สามหางแต่ว่าเลขอยู่นำกันนี่มันบ่ออกนำกันพี่น้อง มันสิออกไขว้ มันก็จับได้แค่สามหาง เลขลองซื้อไว้ก็จัดหนักเติบอยู่ เลขออกมาแม่นอีหลีพี่น้องโอ้บ่น่าเชื่อ ศูนย์สี่ บ่น่าเชื่อ ถ้างวดนี้นะ คันมันเป็นคือจังสองงวดต่อมาผ่านมานะพี่น้อง มีแต่เอากับเอาพี่น้อง ก็ เอา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิเขียนให้ ให้เบิ่งลักษณะเลขมันออก จักสองงวดบ่ไล่บ่ไล่หลายพี่น้อง แต่ว่างวดหน้าก็จักสิเป็นจั่งใด ก็พิจารณาเอาเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนำเสนอให้เบิ่งซื่อ เปรียบเทียบกัน ก็ลองเบิ่ง หามันมาอีหลี มันก็ไปส้นกับ เลข สูตรตารางพอดี ก็เลยเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่น ที่ไปที่มา ตัวนั้นก็เด่น ตัวนี้ก็เด่น เพราะว่าเลขที่ตัวมันมันหาตัวเด่นบ่ได้เราต้องหาตัวเด่นให้ได้ก่อน แม่นบ่พี่น้อง ถ้าเราไขว้ไปไขว้มามั่วมันก็หลายตัว สมมุติว่าเราได้หลักนี้เราก็มาพ่วงใส่ดึงไปดึงมาก็แค่สามหาง มันก็เล่นง่ายเนาะพี่น้อง เอาก็พิจารณาเอาเนาะ เดี๋ยวสิเขียนกันเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง ผมสิเขียนตั้งแต่งวด สามเก้าเด้อ สิเขียนลักษณะให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อสิเขียนจากสองงวดเป็นสามงวดของงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งก่อน เขียนให้เป็นตอนๆให้เบิ่ง งวดนั้นมันออกเดี๋ยวแต่มันมีจะเลขหยังแน่ แต่ว่าเลขต่อท้ายกันนั้นมันบ่ออกเด้อพี่น้องมันสิออกตรงข้ามกัน มันสิออกตรงข้ามกัน แต่ว่ามันก็บ่แม่นเลขสี่ทิศดอก มันคือซื่อๆ เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งสองงวด งวดนี้มันออกเก้าสามเนาะ อ้าว งวดนี้งวดนี้คือเลข งวดที่สองก็คือ มันบ่จำเป็นต้องสิตรงกันตลอดเด้พี่น้อง มันอาจจะเยื่องแต่ว่าเลขแถวเดียวกันมันบ่ออกนำกัน ตามที่สังเกตมานะ อ๋อ เลขออกศูนย์สี่ เราผู้ใดหาหลักร้อยหาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ เขียนให้เบิ่งสามงวด มันสิเข้าบ่คันเข้านี่ก็ สบายแล้วพี่น้องคันมันเข้า อย่างนั้นเป็นรายต่างออก ช่อง YouTube แล้วสิเป็นจั่งใด ไม่มีใครรู้อ่า อันนี้ก็สิจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อจับคู่ว่าไอ้ที่งวดที่สิมาเนี่ย มันสิแม่นบ่ จับคู่ไว้ ครับหลายก็หลายคือว่าน่ะ เอา มาเบิ่งหวยกันครับ เอาพี่น้องเอา เบิ่งเบิดบ่ นี่เด้อ ฟังชัดๆเนี่ย งวดที่มันออก สามเก้านี่เอาเก้าสามนี่เนาะ มันสิมีเลขลักษณะแบบนี้พี่น้อง มีสี่มีเก้ามีศูนย์มีสาม เลขก็ออกอยู่ท้าย ออกที่สามเก้า หกเก้าสาม เนี่ยเอาแคปเอาไว้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิอธิบายก่อน นี่งวดที่สองมันออกจังซี่มันบ่จำเป็นต้องออกจังซี่เด้อพี่น้อง เห็นว่ามันออกจังซี่ ออก ห้า ศูนย์สี่แม่นบ่พี่น้อง บนอย่างเดียวเห็นบ่นี่ บัดนี้งวดต่อมาเด้อพี่น้องนี่เด้อเด้อเอาแคปเอา แคปเอามันจับได้อันจังซี่มันบ่บ่ออกนำกันพี่น้องเห็นบ่นี่ มันบ่ออกนำกันเด้อ หรือแล้วแต่พี่น้องมันอิหยังก็บ่แน่นอนเอาแคปเอา อันทางเซียนนี่มัก มักนี่เด้อมักนี่เด้อ มันไปชนกับเลข ในตารางพอดีก็เลยมักตัวนี้พี่น้อง เอา เบิ่งงวดเอ่อ สิมานี่ รอ รอผลพี่น้อง เอาแคปเอา ถ้ามันเข้าคือความมุ่งมั่น ความไอ้ หวังของเราเนี่ย ก็คือ สบายพี่น้องถ้ามันเข้าแบบจั่งซี้เนาะ เลขบ่หลายตัวจับเบิด มันก็มีแค่นี้พี่น้อง ไปกลับก็สิแปดหางเนาะ เอาก็ลองเบิ่งหามันแม่น มันสิบังเอิญบ่พี่น้องนี่สองสองงวดนี่บังเอิญ งวดนี้นั่งเบิ่งนี่ กับงวดไอ้ หนึ่งหกหกไอ้หนึ่ง หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดน่ะก็เข้าพี่น้อง แต่ว่าเอาเอาแค่นี้ให้เบิ่งก่อน ลองงวดนี้เบิ่งมันสิแม่นบ่ เอา เห็นชัดเนาะแคปเอาพี่น้องแคปเอาไว้เบิ่ง ถ้ามันเข้าจังว่านี่ คือสิสบายใจพี่น้องบ่ต้องไปเลาะหาไผบ่ต้องไปรอไผเลยเดี๋ยวเซียนลงให้ เอา ได้เวลาอันสมควรก็ เห็นหมดซุคนแล้วเนาะ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ